แสนสุขแม่กำปองครับแม่กำปอง
เลือกเองเนาะบ่อยากเลือกเองเลือกใครแล้ว
เป็นภาษาเกาหลีเลยอ่ะป่า ถึงโรงแรมเกสลีวันนี้ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีปีใหม่ครับกลับมาทำ vlog แล้ว รอบนี้ก็จะไปเที่ยวปีใหม่กันที่เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ใช่ไหมสิ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองนะครับ เราก็จะออกจากกรุงเทพประมาณตีสามกัน เพื่อขึ้นไปแม่กำปองกัน โอเคครับ เจอกันใช่ไหมสิ พร้อมที่สุด พร้อมอยู่ตัวเดียว ใช่ไหมสิ
หลังจากที่เราถึงเชียงใหม่แล้วเราก็จะมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านแม่กำปอง ซึ่งบ้านแม่กำปองเนี่ยจะตั้งอยู่ตำบลห้วยแก้ว อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองราวๆ ห้าสิบ กิโลเมตร โดยเราจะใช้เส้นทางอำเภอสันกำแพง ตรงมายังอำเภอแม่ออน เข้าสู่ทางหลวงชนบท เชียงใหม่ สามศูนย์ศูนย์ห้า ขับผ่านโครงการหลวงตีนตกขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะเจอหมู่บ้านแม่กำปอง บ้านแม่กำปองเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในหุบเขา ซึ่งโอบล้อมไปด้วยภูเขาและธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เมตร บรรยากาศเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อน
หนูตื่นหรือยัง หนูตื่นสักที นอนมาทั้งวันละ
หมู่บ้านแม่กำปองมีการก่อตั้งมาแล้วราวๆ หนึ่งร้อย ปี โดยชื่อแม่กำปองมาจากในอดีตนั้นบริเวณใกล้ลำห้วยจะมีดอกกำปอง ดอกไม้ขนาดเล็กสีเหลืองแดงขึ้นอยู่ รวมกับคำว่าแม่น้ำจึงกลายเป็นบ้านแม่กำปอง ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นคนเมืองที่อพยพมาจากอำเภอดอยสะเก็ด เพื่อเข้ามาทำสวนเมี่ยงเป็นอาชีพ และแม่กำปองมีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเขตภูเขาและเนินเขา โอบล้อมไปด้วยป่าที่อุดมสมบูรณ์ เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำลำธาร อากาศจึงเย็นสบายตลอดทั้งปี เหมาะสำหรับเที่ยวพักผ่อน
สี่ร้อยเมตรสุดท้าย โฮมสเตย์แม่กำปอง
ถึงแม่กำปองแล้ว
บ้านโอ้โหถึงแล้ว
บ้านม่วนใจแม่กำปอง นี่ไปอีกนิดนะครับ
อันนี้เขาเรียกเราเหรอ
ใช่ไหม
เดี๋ยวกูเรียกกูเคีย
เดี๋ยว
ยังไม่ถึงนี่อีกหน่อยนึงนี่ดูนี่นี่นี่ ใช่ใช่
นี่ใช่ไหมของเรา
นี่บ้านแสนสุขครับ
บ้านแสนสุขอยู่นี่
นี่
เออ
เอาจากนี่เหรอ
คนถึงบ้านพักแล้วเดี๋ยวเก็บกระเป๋ากัน ห้องเราอยู่ชั้นสองนะครับ นี่ ที่พัก เราทั้งหมดห้าคนก็เลยจะเป็นห้องหนึ่งสามเตียง อันนี้คืออีกห้องหนึ่ง สำหรับสองคนนะฮะ เดี๋ยวพาดูห้องน้ำ พื้นอ้อเปียก มีเครื่องทำน้ำอุ่น ครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์เจ้าของบ้านบ้านแสนสุขแม่กำปองครับ
สวัสดีเจ้า
นี่จื่ออย่างครับ
ชื่อป้าอูดเจ้า บ้านพักแสนสุขแม่กำปองเจ้า
อ๋อ ได้ครับอันนี้เปิดมากี่ปีแล้วแม่
อืมบ้านหลังนี้แม่เปิดมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งเจ้า
หกหนึ่งอ๋อ
อืม
ห้าหกปีแล้วเนาะ
เจ้าว่าหมู่บ้านเรามันแอวได้ทั้งปีอะเนาะ
โอ้โหหนาวทั้งปีอะ
มันเที่ยวได้ทั้งปีเจ้ามันหนาวอากาศจะเย็นตลอดปีอะเจ้า
โอ้แม่ฝากบ้านไว้ก็ได้ครับ
อืมฝาก
โทรจองอย่างจะได้
ฝากบ้านพักแสนสุขไว้สักหลังสองหลังนะเจ้า แม่มีหลังที่หนึ่งกับหลังที่สอง หลังที่หนึ่งนี่มีสามห้องนอนสามห้องน้ำเจ้า
อ๋อ
อันนี้แม่คิดเป็นรายหัว หัวละห้าร้อยห้าสิบพร้อมอาหารเช้าหนึ่งมื้อ
อ๋อ ครับ
ถ้ามีอีกหลังหนึ่งก็คือมีสองจ้านเจ้า หกพันห้านอนได้สิบคนสบายสบายพร้อมอาหารเช้า
อ๋อ
อ่า ฝากบ้านพักแสนสุขด้วยนะเจ้า
เบอร์ไหนครับ
ศูนย์แปดเก้าสองหกหกเจ็ดสี่สามสองเจ้า
อ่า ฝากด้วยนะครับ
โทรหาป้าอุดได้เลย
ได้ครับขอบคุณครับป้าอ้วน
ขอบคุณเจ้า
ถนน
อ้อนมันอยากให้อุ้มเนี่ย มันชอบอุ้มนะ อืมตัวมีเพื่อนมันนะเพราะเพื่อนตัวสีขาว พี่หนูมีเพื่อน
เมียขึ้นมา
เอาละครับ
เอาละ
ไปตลาดในเมือง
ขึ้นเลยแต่ลง เจ้าจะลงกัน
มาล่ม
ใหญ่กว่านี้ยังไม่ลง
โอ้โห
เอ้ยลืมข้อความมา อ่ะ
ซับ
ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เรียบร้อยไม่
ว้าว
ลำบากอีก เออ
ร้านครับ
นอนแต่ต้องมาห้าสาม
อ่า
ถ้าแปดไป
จ้า
เอ้า คนล้มไม่ว่า
ซี่
เอา
เอาเดซี่ด้วย
เอาลูกสาวไปก่อน คนช่างมัน
<laughs> ถึงตัวตลาดในหมู่บ้านแม่กำปองแล้วนะฮะ อ๋อ อ๋อนี่บ้าน ลงพูด ขี้เมี่ยง นี่บรรยากาศ แม่กำปองจ้า ว้าว ร้านอะไรนะ ไข่ปาล์ม ป้าอุ้ย
ข้าวหลามบอกหนึ่งได้ปะ
ข้าวเหลา อันนี้ไส้อั่วโอ้ไข่ปาล์ม
เออ โอ้หัวกบแล้ว
อืม
ไม้เท่าไหร่จ๊ะ
ไม้ละยี่สิบ
สองไม้เนาะ
อ่า
สองไม้ ข้าวหลาม
อ๋อ ไส้ย่างเหรอ
ดูรถ
ไส้ย่าง
มือสั่นเลยว่าแอลกอฮอล์เริ่มจะมาแล้วอ่ะ ไม้สั่นพอแล้วพรุ่งนี้เวลาสิบบาทเจ้า
เอากี่ไม้ดิ
มาสิบบาท
มีผงเลือกเองเนาะบะยังเลือกเองไม่ใส่หรอก
อ๋อ
เลือกอะไรก็ผิดหมดแหละขนาดชีวิตป้ายังเลือก
มา คมแต่
อกหักก็อกหัก
เอากี่ไม้
ไอ้เอ้วหน่อยเดี๋ยวหน่อยเอาสั่งร้อนสั่งร้อนเอาแต่กันหน่อย เดี๋ยวชอบเพลงมันมันมันเบื่อเพลงอะไร ห้องเพลงอย่างจ้างลูก
อ๋อ
อ๋อแกเต้นหน้าเต๋าเป็นสามรอบเป็นเจ็ดรอบตายแล้ว
<laughs> ร้านอาหาร อันนี้ร้านอะไรอ่ะติ่มซำ แบบจีน นี่ไง อืมรถเริ่มติดแล้ว เราชิมไส้อั่วฮะ ร้อยสิบ
ผมมาผมมาผมมาเหนืออยู่
นี่ไงร้านกาแฟดังลุงพุทธป้าเป่ง ร้านข้าวซอย โอ้คนเยอะมาก
เข้าไหมล่ะเออเข้าไปดูสิไม่เข้าไปดูหรือเข้าไปกินก่อน
ตอนนี้อยู่ในร้านลุงพุทธป้าเป่ง เมนูอาหาร แกงฮัง เมื่อกี้เราสั่งข้าวซอยไก่ไปสามจานแล้วก็น้ำสองขวด รวมราคาแล้วประมาณสองร้อยเจ็ดสิบบาท ก็คิดว่าน่าจะชามละแปดสิบบาท เดี๋ยวเราดูกัน ว่าไม้ละสิบบาท มันเป็นน้ำจิ้มอย่างไร
ซีฟู้ดนะ
ซีฟู้ด เด็ดอยู่ฮะ เด็ดยิ่งกว่าไส้ย่างก็คือแม่ค้า
ยายออกโหนกระแสแล้ว
นะ ดีแล้ว
โอ้
เห็นแล้วแบบ
นี่มาแล้ว ข้าวซอยไก่ ขอบคุณครับ สั่งเป็นข้าวเคียงเหมือนเดิม ช่วงห้าโมงกว่าแล้วครับ ซึ่งคนเยอะมาก
อืมสงสัยเราเจ้ามดเนาะ
ใช่
เราไปเนี่ย
ตอนแรกจะกินน้ำเงี้ยวแต่หมดเหลือแต่ข้าวซอยไก่ แล้วป้าบอกว่า ถ้าหลังหกโมงเย็นไปแล้ว กับข้าวจะหายากหรือหมดไปแล้วดังนั้นต้องรีบมากินก่อนหกโมงเย็น แต่น้ำยังไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่นะครับ พอกินได้สำหรับรสชาติของ นักท่องเที่ยวต่างชาติมากกว่า ไป กินเสร็จแล้วเดินเล่นกันครับ
เออ
มา นี่ไง ร้านหมูกระทะ ไหน หนาวนะ อากาศเริ่มเย็นแล้ว
เดาว่าใส่เสื้อ
อืมคนเยอะมากข้างบน อืม ไปกันต่อ ครัวซองไทยากิ หมดหรือยังครับ
ยังไม่หมดมั้ง
แต่มุมสูง ป่ะ เด็กคนเยอะมาก ว้าวได้แล้วไหนดูซิ ไหนเปิดดูซิ
เอ๊ะปากมัน
เปิดดูซิ มันเรียกอะไรนะอ่ะ
ครัวซองไทยากิ
ครัวซองไทยา กิอืม โอ้ขนมปังปลา
ระบังป่า
เราสั่งไส้ถั่วแดงกับชาไทยมา เดี๋ยวลองชิมกัน
อันนี้ถั่วแดง
เป็นไงครับ
อร่อยเลยครัวซอง
ร้อนๆปะ
เหรอ
เหมือนแป้งครัวซองปะ
อืม
เป็นพับเลย
เออไม่แข็งเหรอ
อืม อร่อยเหรอ
มันแข็งเลยค่ะ
อ๋อ โอเคอร่อยดีทุกคนสามสิบห้าบาท อร่อยไหมไส้ถั่วแดง
อืม
อร่อยร้อน
เออ
อร่อยมากเลย
ร้านปังปิ้งเตาถ่าน ได้แล้วครับผม
มองนี่นี่มองนี่เลย
นี่
แมวมาแล้วเนี่ย
แมวแมว
สนุกสุดเลย
เราขนมปังปิ้ง ทำได้แล้ว เอาเลยแทรกเข้าไปเอาดิ เอามาแล้วเดี๋ยวลองกินกัน อันนี้นมน้ำตาล
อันนี้น้ำตาล
เนยน้ำตาล แผ่นละยี่สิบบาท หนาวๆเนี้ยกินอุ่นๆอร่อย
อร่อยดี กูยังไม่เจอน้ำตาลเลย
<laughs> ตอนนี้ก็เกือบทุ่มหนึ่งแล้ว นี่อุณหภูมิเกือบยี่สิบองศาที่แม่กำปอง หนาวมาก แล้วก็กลับที่พักแล้วก็พักกันโอเคเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ บ๊ายบายจ้า หนาวเลย หนาวหนาว สวัสดีตอนเช้าครับตีห้า เดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่
อยู่ปิด
กิ่วฝิ่นกัน คือจะเป็นจุดชมวิวบนเขา มันจะอยู่ อะไรวะ แจฮอน
เออ
เขตลำปางแล้ว ก็เดี๋ยวเราใช้บริการรถของคุณลุงเหมือนเดิม ไปกลับคนละร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เกือบยี่สิบองศา ต่ำกว่ายี่สิบองศาอีก โอเค ไปกันครับไป อ่ะ อยู่ในเลยสิ อะไร ว่า ฮะ
โอ้โห อ๋อ
อีกสองร้อยเมตรเหรอลูก
สองร้อยเมตร
ถึงแล้ว เดินขึ้น เราเดินขึ้น นะ หลังจากที่เราเดินทางจากบ้านพักมากิ่วฝิ่นนะครับ ประมาณหกกิโล หนาวอ่ะ ถึงแล้ว โอ้ ดาว ดูพระอาทิตย์ขึ้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเดินลงไป กับที่พักกัน
เย็นนะน้ำเนี้ย
ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ พ่ออูเตรียมอาหารเช้ามาให้แล้ว ก็จะเป็นข้าวต้มหมูและไข่ต้ม ร้อนๆ กับอากาศหนาวๆ ไปแล้ว อย่าลืมมานะฮะ แม่กำปอง
บ้านแสนสุข
บ้านแสนสุข
สุขจริงๆเมื่อวานบอกอะไรนะสุขสบาย
สุขสบาย งาม ถ่ายทำเลยงามแล้ว
ลูกก็จะรักกันสักนิดนึงไม่ได้ยังไง
ได้แล้วได้หยุดงานแล้ว
ร้านคือชื่ออาป่าไม่ได้อาป่า
อืม
อ่านเป็นภาษาต่างชาติ
ใช่ เป็นภาษาเกาหลีเลยอาป่า
โอ้โหแจ๋วเลย
อาป่า Home and Cafe ใช่ที่เรา
เนี่ยตรงนี้เขาตั้งชื่อ อาปะ
สวัสดีครับ อันนี้เจ้าของร้านคาเฟ่อาป่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับ อันนี้เปิดมาได้กี่เดือนแล้วนะครับ
เปิดมาได้เจ็ดประมาณเจ็ดเดือนค่ะ
เจ็ดเดือนเนาะไม่ถึงปีเอาแวะมาได้นะครับก่อนขึ้นแม่กำปอง ที่พักด้วยใช่ไหมครับ
มีที่พักด้วยค่ะ ที่พักเราจะมีอยู่สามแบบค่ะ จะมีแบบอ่าเป็นสำหรับสองท่าน แล้วก็มีพูลวิลล่า แล้วก็เป็นบ้านพักริมธารค่ะ
อ๋อเข้าไปในเพจได้เลยใช่ไหมครับ
เข้าไปในเพจอาบป่าค่ะ A R B P A Home and Cafe at แม่ออนค่ะ
ได้ครับฝากด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี คาเฟ่ มีสะพานด้วย เดี๋ยวเดินตรงสะพานกัน สะพานสุดท้ายที่จะ แขวนเมืองจีน ซี่ เดี๋ยวซี่เจอเพื่อน <laughs> บ๊ายบายเดี๋ยวไป ในตัวเมืองเชียงใหม่กัน โอเคเจอกันตัวเมืองครับ
ค่ะ เข้ากินกันหน่อต้องรูปหน่อแล้วซื้ออาหาร
หนูพร้อมไปเชียงใหม่หรือยังพร้อมแล้วโอเคเดินทางได้
อ่าซื้อก่อนอ่ะ
เราแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ เพราะว่าข้าวซอยคนเยอะมาก แต่ละร้าน ก็เลยทานก๋วยเตี๋ยวแทนละกัน เดี๋ยวมากินร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวรสเยี่ยมนะครับ ซี่ อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อย่างเงี้ย ธรรมดาหกสิบพิเศษแปดสิบ
แซ่บ อิ่มเลยค่ะ
ใช่อร่อยอยู่นะครับลองมาลองดูใกล้ๆประตูท่าแพ
อร่อย ค่ะ ค่ะมาลองได้นะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะเข้าโรงแรมชื่อว่า Get Sleep
ค่ะ
ไปที่โรงแรมเลยครับ
โกโก้
ถึงโรงแรม Get Sleep เออ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปเช็คอินกัน ไปขี่การ์ดมาแล้วนะครับสำหรับให้น้องเดซี่นอน เดี๋ยวขนของขึ้นตึกกัน ห้องพักชั้นเจ็ดนะคุณเปิ้ล <laughs> ห้องน้ำเป็นไง อยู่นะ ระเบียง ตอนนี้มากินอาหารเหนือที่ต่องเต็มโต๊ะนะครับ อ่ามาแล้วน้ำพริกขนุน
เลยลาบลาบ
ลาบคั่ว
ลาบคั่วนะ
อ่ะ
คนเหนือ
แกงขนุน
อันนี้ขนม อ่ะ
ปีกไก่ทอด
ขอบคุณค่ะ
ข้าวเหนียวแคบหมู
เอาหมูไป อ่ะพี่ครับ อ่ะพี่เดี๋ยวพี่ได้ถึง
หมูทอด คั่วครับ
อร่อยนะ
ไม่จ้า
ล้ำอร่อย
โอเค กินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปไหนครับคุณนัน
เดินนิมมาน
เดี๋ยวไปเดินเล่นกันที่นิมมาน
เดินย่อยค่ะ
มันย่อย เพราะได้ที่จอดรถแล้ว เดินนิดเดียว
หวานทานแล้วค่ะ
ใช่ กลับมาที่ห้องแล้วนะครับ โอเค หลังจากเดินนิมมานเสร็จ วาซี่บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบายค่ะ